นะคะ ที่เห็นเป็นวงกลมนะคะ จะเป็น เตาขนมครกรุ่นบังลมเหล็กเราเรียกตามตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นบังลมชุบสีที่เป็นเหล็กนะคะพิมพ์ขนมครกจะได้2ชิ้นค่ะ ก็คืออะไหล่ทุกอย่างก็จะครบนะคะ ครบชุดเขาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนพิมพ์เป็นของไก่แล้วก็เผานะคะ สามารถแจ้งเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ติดแล้ว ถ้ามันยังส้มๆอยู่ก็ปรับเพิ่มเติมนิดหน่อย ปรับตรงแหวนนะคะ ปรับได้เลย เวลาที่ปรับไฟนะคะ เราปรับแค่ครั้งเดียวพอไม่ต้องปรับไปปรับมานะคะ ถ้าเป็นเปลวไฟที่พอดีแล้วนะคะ เราก็ตั้งไว้ตรงตำแหน่งนั้นได้เลย เวลาที่ใช้งานเราใช้แค่ ลูกบิดตรงนี้ซ้ายขวาก็พอนะคะ ไม่มีแผ่นกระจายความร้อนในเซตนะคะ ในเซตเราไม่ได้จัด